จับเวลาแข่งขันสามนาทีเริ่ม สิบห้าคะแนนครับ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า จะเจ็ดสิบโอเคครับ เยี่ยมเลย นับคะแนนไม่ทัน ไม่เลยนะครับใช้ได้นะครับ สวิตช์ไม่ชนสองตัว ขอรีไทร์นะครับ โอเคกลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ทำรอบสองแล้วนะครับเหลือเวลาตั้งสองนาที โอเควางได้นะครับ ไปสิบคะแนน ยกได้สิบครับ ข้ามทางลาดได้ยี่สิบนะครับ เลี้ยวห้า วางได้สิบครับ ถอยหลัง โอเคครับเยี่ยม ใช้สวิตช์ ตั้งตัวนะครับ รอบที่สามครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับ ผมทำช่องคะแนนไว้หกรอบนะครับ หวังว่าคงไม่มีใครทำเกิน นับแยกผิดนะครับ ได้ไปแล้วรอบที่สามนี่สามสิบ รอบนี้นะครับแข่งขันเราจะเอาทีมที่ได้คะแนนสูงสุดสี่ทีมเข้ารอบนะครับส่วนที่เหลือ จะเอาไปรวมกับอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนรอบต่อไปก็สี่ทีมเหมือนกัน ครับแล้วก็เอาคะแนน มารวมกันแล้วก็หาอีกแปดทีมเข้ารอบครับรวมเป็นสิบหกทีมนะครับ เหลือสิบสองวินาที เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ